ถ้าถามถึงสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน หลายคนก็คงจะบอกว่าเป็นช้างแอฟริกาใช่ไหมล่ะครับ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในยุคดึกดำบรรพ์นั้น คือตัวอะไร ในวันนี้ Animal World ก็จะขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ไดโนเสาร์ตัวนั้นนั่นก็คือ PATAGOTITAN ไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปทำความรู้จักกับเจ้าตัวนี้กันได้เลยครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ PATAGOTITAN ถูกค้นพบครั้งแรกในปี 2008 โดยคนงานในฟาร์มอเลริโอ เฮอร์นันเดส ในทะเลทรายใกล้กับลาเฟกซ์ประมาณ 250 กิโล ทางตะวันตกของทีริว และทำการขุดค้นพบโดยนักบรรพชีวินวิทยาจากพิพิธภัณฑ์เอจิริโอ เฟโรริโก จากการขุดค้นพบซากฟอสซิลของ PATAGOTITAN มานานหลายปี ในที่สุดมันก็ถูกตั้งชื่ออย่างเป็นทางการในปี 2017 และถูกจัดว่าเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ลักษณะและถิ่นที่อยู่อาศัยของ PATAGOTITAN PATAGOTITAN จัดเป็นโซโรพอดกินพืชที่มีขนาดใหญ่มาก โดยมีน้ำหนักมากถึง 70 ตัน และยาวประมาณ 35 เมตร เป็นไดโนเสาร์คอยาว หางยาว เดินสี่ขา มีขาที่แข็งแรงมาก เพื่อรองรับน้ำหนักตัวที่มีมากกว่า 70 ตัน นอกจากนี้มันยังเป็นผู้ครองตำแหน่งไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แทนที่ของอาร์เจนติโนซอรัส แถมยังถูกจัดให้เป็นไดโนเสาร์ในสกุลใหม่ของโลกอีกด้วย PATAGOTITAN มีชีวิตอยู่ในยุคอัลเบียนเมื่อประมาณ 101 ล้านปีก่อน อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับไดโนเสาร์ที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆอยากให้ผมทำเกี่ยวกับไดโนเสาร์ตัวไหนนั้น ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ